สวัสดีครับ สภาพคลองสำโรงที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้อาจจะบอกได้อย่างชัดเจนนะครับว่าน้ำณปัจจุบันนี้ไม่สามารถที่จะนำมาใช้บริโภคได้เหมือนเดิม ดังนั้นนะครับชาวบ้านในชุมชนจึงได้ร่วมมือกันลุกขึ้นมาเพื่ออนุรักษ์ลำคลองนะครับ ทั้งหมดนี้ก็เพื่อที่จะคืนชีวิตสู่สายน้ำแล้วก็เพื่อที่จะคืนลำคลองสู่ชุมชนนะครับ
นางนกแก้วกลัดภูผาประธานชุมชนรักประชาครับ คุณสวัยนะครับภูลสุขซึ่งเป็นประธานชุมชนทารานะครับขอเชิญ
เมื่อไหร่แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมาร่วมกับประชาชนนะครับ มารู้ปัญหา ก็จะมาวางแผนว่าควรจะทำอะไรกับชุมชน
คลองสำโรงนะครับเป็นคลองที่เป็นสายเลือดของหัวใจของอำเภอบางพลีนะครับซึ่งมีต้นทางมาจากตำบลสำโรงเหนืออำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ
และที่นี่นะครับก็คือจุดศูนย์รวมของทั้ง 8 ชุมชน ซึ่งวันนี้นะครับพวกเขาจะมาพูดคุยกันแลกเปลี่ยนความคิดเห็นและก็แบ่งหน้าที่สำหรับกิจกรรมในการอนุรักษ์คลองสำโรงกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะลงไปทำกิจกรรมกันนั้น เดี๋ยวเราจะลองไปฟังประวัติความเป็นมาของที่นี่กันนะครับ ในอดีตคลองสำโรงแห่งนี้ ถือเป็นแหล่งอาหารที่สำคัญของคนในชุมชนริมคลองสำโรง แต่จากสภาพที่คุณผู้ชมเห็นในขณะนี้ทำให้การใช้ประโยชน์จากคลองสายนี้เหลือน้อยเต็มทีนะครับ และภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นะครับก็คือผู้นำวัย 70 ซึ่งวันนี้นะครับพวกเขาทั้งสองคนก็ได้ลงมือเก็บขยะและก็เก็บผักตบด้วยตนเองนะครับมันทำให้เราเห็นนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าผู้นำในชุมชนลงมือทำเอง มันก็จะสามารถที่จะขับเคลื่อนให้ชุมชนนี้นะครับออกมารักษาและก็อนุรักษ์ลำคลองรวมไปถึงมรดกที่ล้ำค่าของชุมชนได้นะครับ คุณตาครับเมื่อย้อนกลับไปในสมัยที่คุณตาเป็นเด็กๆเนี่ยคลองที่นี่เนี่ยมันใสกว่านี้ไหมครับ
ก็ใสนะฮะนะก็สมัยก่อนนี่นะมันจะมีเรือหางวิ่งนะ
ครับ ครับ
เรือหางวิ่งแล้วผักตบชวานี่นะมันจะไม่มีแล้วน้ำละลำคลองนี่มันก็ไม่เน่านะน้ำนี่อาศัยกินได้เลยซักผ้า
อืม ครับ กินได้ด้วย
อะไรด้วย
ครับ
หุงต้มได้เลยนะตั้งอายุสมัยลุงนะที่ตอนนี้ลุงก็อายุ70แล้วนะ
ครับ ครับ สภาพน้ำที่มันเน่าเสียเนี่ยมันเกิดขึ้นจากโรงงานเหรอครับ
ถ้าโรงงานครับแล้วก็หมู่บ้านจัดสรรด้วยนะเราอย่าโทษโรงงานอย่างเดียวมันก็ไม่ได้เนาะ
อืม ครับ ครับ ทางภาครัฐเนี่ยถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้ามาช่วยเหลือเนี่ยทางชุมชนจะต้องทำยังไง
ครับ มันทำมาก็ต้องทำกันเองแล้วนอกจากก็ทางไอ้เนี่ยนะตำรวจการท่องเที่ยวสุวรรณภูมินะก็เนี่ยตัวนี้ก็ได้เข้ามา
ครับ อืม ครับ
ในฐานะลุงเป็นประธานลุงก็ต้องทำเอง
ครับ
ใช่ไหมโดยที่ว่าไม่ได้ต้องไปพึ่งรัฐเลยไม่ต้อง อะไรทั้งสิ้น
แสดงว่าไม่ต้องพึ่งรัฐนี่ก็สามารถทำได้เหรอ
ก็ได้ครับได้ไงก็ผมก็ตัวลุงคนเดียวนี่แหละงานลุง
อืม แต่ว่าเมื่อกี้บอกว่าถ้าจะให้ดีเนี่ยคือรัฐต้องมาช่วย
ต้องมาช่วยมั่งครับ
แต่ถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไร
ก็ไม่เป็นไรก็ทำได้
แสดงว่าที่ชุมชนนี้เนี่ยลุกขึ้นมา
ครับ
แก้ไขปัญหาเรื่องน้ำเน่าเสียเนี่ยเป็นเพราะว่าขาดความช่วยเหลือเหรอ
ครับใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องเลย
อืม ครับแล้วอย่างครับ
มีครับมีประธานสิ่งว่าลงอย่าล้อมนะผลที่สุดผมเคยเข้าประชุมนะเคยเสนอว่ามีงบทำไมไม่ดึงลงสู่ชุมชนให้ผมมั่ง
ครับครับ
นะอย่างหญ้าผักตบชวานี่เต็มคลองเลยเนี่ย
ครับ
ใช่ไหม
อันนี้ถ้าเกิดว่าดูด้านหลังก็จะเก็บขึ้นมาเยอะแล้ว
เนี่ย ทางรัฐนะน่าจะมีส่วนร่วมมีอะไรมามั่ง
ฮะ ครับ แล้วคิดว่าใช้เวลาอีกกี่ปีกว่าน้ำจะกลับมาดีเหมือนเดิม
ลุง แหม ก็คงยากนะครับเพราะไอ้ภาพพจน์มันอย่างเงี้ยโรงงานมันก็ปล่อยมาพอไปตรวจโอ้ยฉันก็มีบ่อบำบัดแล้วอย่างเงี้ยแล้วเราจะไปจับใคร
ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอกเหนือจากการที่รัฐจะลงมาช่วยแล้วเนี่ย
ครับ
รัฐควรจะต้องลงไปควบคุมไม่ให้มีน้ำเสียลงมาด้วยสิ่งนั้นอ่ะ
น่านนะครับ
อย่างวันนี้เนี่ยมีทั้งหมด8ชุมชน
ครับ
ที่เข้ามาร่วมด้วยกันเนี่ย
ครับครับ
ใช้เวลาในการคุยนานไหมฮะกว่าที่ว่าทั้ง8ชุมชนจะเข้ามาร่วมกัน
ก็ ไม่นานนะครับอีวันนั้นนะก็เริ่มจากวัดกลางเลยนะตำรวจการท่องเที่ยวนะ
ครับ
พวกผมก็ไปให้ความร่วมมือนะก็เกณฑ์คนไปชุมชนละ3 คนมั่ง5 คนมั่งแต่ชุมชนแล้วก็หน่วยงานมั่ง
ครับ
นะก็มาช่วยกันก็เยอะ
จากความเห็นที่ตรงกันของคนในชุมชน ซึ่งต้องการให้สายน้ำแห่งนี้กลับมามีชีวิตได้อีกครั้ง จึงก่อให้เกิดกระบวนการจัดการปัญหาน้ำอย่างเป็นระบบนะครับ ซึ่งในวันนี้เองกลุ่ม Greenpeace ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการทำงานกับชุมชนที่นี่ด้วยนะครับ คุณผู้ชมครับเมื่อพูดถึงการอนุรักษ์คลองนี้แล้วนะครับชาวบ้านก็ไม่ได้อยู่คนเดียว แต่ว่าก็ยังมีภาครัฐอย่างตำรวจ
ใช่ครับ
แล้วก็ยังมีภาคประชาชน เช่นในส่วนของ Greenpeace ด้วยใช่ไหมครับ
ครับ ครับ ครับผม
ซึ่งวันนี้ผมก็อยู่กับพี่พลาย ซึ่งพี่พลายเองนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งของ Greenpeace ซึ่งวันนี้ก็มาช่วยชาวบ้านด้วย
ถูกต้องครับ ใช่ครับ
และจริงๆแล้ววันนี้เนี่ยมาช่วยอะไรบ้างครับวันนี้
คือ1 Greenpeace เรารณรงค์มาหลายปีที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนี้คือว่ารณรงค์เพื่อปกป้องแหล่งน้ำนะฮะต่อสู้กับปัญหามลพิษโดยเฉพาะกับมลพิษที่มาจากโรงงานอุตสาหกรรมแล้วก็ในขณะเดียวกันเนี่ยถ้าพูดถึงเรื่องของแหล่งน้ำแล้วเนี่ยมันก็จะมีชุมชนเข้ามาเป็นภาพใหญ่นะฮะเพราะว่าแหล่งน้ำเนี่ยชุมชนเขาต้องใช้ประโยชน์ใช่ไหมฮะน้ำที่อุปโภคบริโภคเนี่ยชุมชนเขาก็ต้องใช้น้ำจากแหล่งน้ำตรงนี้เนี่ยแหละเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
Greenpeace ก็เลยมารณรงค์ ในแม่น้ำอย่างแม่น้ำเจ้าพระยานะฮะแล้วก็ลำคลองที่เชื่อมต่อกับแม่น้ำเจ้าพระยาด้วยซึ่งเป็นแหล่งชุมชนที่สำคัญครับคือกิจกรรมในวันนี้ขอย้อนกลับไปนิดนึงนะฮะคือคลองสำโรงเนี่ยเป็นคลองที่ค่อนข้างที่จะสำคัญมากเลยเพราะว่าในการรณรงค์เพราะมันมีโรงงานมาตั้งอยู่เยอะมากเลยตลอดคลอง55กิโลเนี่ยมีโรงงานที่อยู่ริมคลองท้ายขวาเนี่ยอยู่ประมาณ300กว่าโรงงานใช่ไหมฮะปล่อยน้ำเสียมามากถ้าตรงส่วนเจ้าพระยาเนี่ยกรีนพีซลงไปตรวจสารพิษเนี่ยเราเจอการปนเปื้อนของโลหะหนักเนี่ยในปริมาณที่สูงมากแต่พอขึ้นมาปั๊บเนี่ยเรามาเจอตรง
ครับ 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 ครับ
ตำบลบางพลีเนี่ยขึ้นมาทางเหนือฝั่งขึ้นมาทาง ฝั่งแม่น้ำบางปะกงและตรงตำบลที่เราอยู่ตรงนี้เราก็พบว่าตรงนี้มันยังมีชุมชนเขายังพออยู่ได้เขายังลงไปจับปลาเขายังมีการทำเกษตรอยู่ริมคลองแต่ว่าตรงนี้เนี่ยบริเวณนี้เป็นคลองที่แยกมาจากคลองสำโรงเนี่ยมันยังมีความสกปรกอยู่มากใช่ไหมฮะ Greenpeace ก็เลยว่าเห็นว่ากิจกรรมวันนี้เนี่ยดีเป็นการร่วมมือของหลายๆฝ่ายเราก็เลยพาอาสาสมัครมานะฮะภายใต้ชื่องานก็อาสาทำดีคืนแหล่งน้ำสู่ชุมชนก็มาร่วมกันทำงานคือทุกคนได้ลงมือลงน้ำไปเก็บผักตบชวาเก็บขยะตรงนี้ฮะเพื่อเป็นว่าสร้างจิตสำนึกกันภายในอาสาสมัครด้วยกันเองด้วยแล้วก็มาให้กำลังใจกับชุมชนในการที่เขาจะลุกขึ้นมาปกป้องแหล่งน้ำของเขาฮะ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็โมเดลตรงนี้เนี่ย ที่เรามาทำเรื่องลำคลองเนี่ยเราอยากจะ คล้ายๆว่าเป็นเรื่องราวที่ส่งต่อไปยังสังคมนะฮะให้มาตระหนักเกี่ยวกับความสำคัญของลำคลองเพราะว่าการที่ลำคลองเนี่ยแหล่งน้ำมันจะสะอาดได้หรือว่ามันจะอยู่ในสภาพที่ดีได้เนี่ยชุมชนเองเนี่ยเขาต้องลุกขึ้นมาแล้วก็ ร่วมลงมือทำเองปฏิบัติเองไม่ว่าจะต่อสู้กับปัญหามลพิษหรือต่างๆนานาตรงนี้เนี่ยก็ถ้าทุกชุมชนเนี่ยที่บ้านที่ชุมชนเขามีคลองผ่านอยู่เนี่ยลุกขึ้นมาทำแบบนี้เหมือนกันเนี่ยเขาก็จะได้คลองที่มีคุณภาพดีเนี่ยกลับคืนมา
ครับ ครับ
มันจะมีความพิเศษอย่างหนึ่งนะฮะคือชุมชนเขาโชคดีมากที่มีคลองอยู่เพราะว่าคลองเนี่ยเมื่อก่อนเองเนี่ยมันเป็นถนนของเขา
ครับ ครับ ครับ
ใช่ไหมฮะนอกจากเป็น
เราใช้
เส้นทางคมนาคมชายเรือเนี่ยเขายังสามารถเอาแหล่งน้ำอุปโภคบริโภคใช้สอยในชีวิตประจำวัน
พายเรือ ครับ
แล้วก็ยังเป็นแหล่งอาหารอีกด้วย แล้วก็จะเป็นที่ทำกินของเขาอีกด้วย
ครับ ครับ
คือจับปลามาขายทำแปลงปลูกผักบุ้งปลูกกระเฉดอะไรก็แล้วแต่กันไปเพราะฉะนั้นถือว่าโชคดีมากแต่ว่าพอช่วงหลังๆเนี่ยมันมีการพัฒนาอุตสาหกรรมพัฒนาชุมชนเมืองที่มันใหญ่ขึ้นเนี่ย
ครับ
ทุกคนก็หันหลังให้คลองนะฮะคลองก็เริ่มสกปรกลงเรื่อยๆเพราะเราปล่อยให้โรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยปล่อยน้ำเสียลงมาแม้กระชุมชนเองก็ไม่รักษาเนี่ย
ครับ
คลองที่มันเคยใช้ประโยชน์ได้มันก็กลับกลายเป็นที่ระบายน้ำเสีย
แล้วอย่างนี้นี่คือคาดหวังอะไรกับคลองสำโรงครับ
คือคลองสำโรงสิ่งที่คาดหวังอยากเห็นเนี่ยก็คือการลุกขึ้นมาของชุมชนอย่างเช่นที่ตำบลบางพลีนะครับเพราะคลองสำโรงเนี่ยยาวมีหลายชุมชนมากถ้าทุกชุมชนตลอดลำคลองสำโรงเนี่ยลุกขึ้นมาปกป้องแหล่งน้ำลำคลองของเขาเนี่ยให้มันคล้ายๆว่าพัฒนาปรับปรุงคลองให้กลับมาเป็นคุณภาพดีเรื่อยๆเนี่ยเราอยากจะเอาคลองสำโรงเนี่ยให้เป็นตัวอย่าง
ครับ ครับ
นะฮะของคลองอนุรักษ์ให้ได้แล้วก็สายน้ำจากที่ดำเหม็นสกปรกเนี่ยเราอยากให้กลับมาให้ใส
ครับ
เอาปลาคืนมานะฮะคืนชีวิตสู่สายน้ำถ้าไปคุยกับผู้ใหญ่ที่เกิดมาริมคลองสำโรงเนี่ยเขาบอกว่าสมัยก่อนนี่มีทั้งกุ้ง
ครับ ครับ
มีปลาหลากหลายชนิดเดี๋ยวนี้มาอย่างเก่งก็เหลืออยู่แค่ 4-5 ชนิดปลาสวายปลาดุกหรืออะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ค่อยเยอะแล้วครับเด็กๆจะไม่ค่อยรู้จักปลา
ครับ
สมัยก่อนหรือมันก็ไม่มีแล้ว
และอย่างความพยายามในวันนี้ที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะจากชุมชนเองหรือว่าจากภาคของประชาชนเองเนี่ยคิดว่าความพยายามในวันนี้เนี่ยมันจะสามารถมีผลสำเร็จหรือว่าคลองนี้เนี่ยมันจะสามารถสะอาดได้จริงขนาดไหน
ก็มันอยู่ที่หลายๆภาคส่วนนะฮะตัวชุมชนเองเนี่ยเขาต้องทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆอยู่แล้วใช่ไหมฮะภาครัฐเองเนี่ยควรจะต้องสนับสนุนนะฮะบังคับใช้กฎหมายเพราะว่าอย่าลืมว่ามลพิษเนี่ยมันแน่นอนนะมันจะมีหลายส่วนที่เป็นการร่วมก่อมลพิษแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเราต้องบังคับใช้กฎหมายนี้ให้ดีชุมชนก็ต้องตระหนักไม่โยนขยะทิ้งลงไปแล้วก็ช่วยกันอนุรักษ์แบบนี้นะฮะแล้วก็
ครับ
อีกอันหนึ่งเองของภาคอุตสาหกรรมเองเนี่ยก็ควรที่จะต้องเห็นว่าตรงนี้เนี่ยมันเป็นสายเลือดของชุมชนนะเขาจะมาปล่อยน้ำเสียลงในคลองแบบนี้เหมือนเดิมอย่างที่มักง่ายเหมือนเดิมเนี่ยก็ทำไม่ได้อันนี้ทุกภาคส่วนก็ต้องร่วมมือกัน
ครับ ครับ
ภาคประชาชน ภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชน
ครับ
นะฮะเพราะทุกคนก็เป็นเจ้าของคลองนี้เหมือนกันใช่ไหมฮะถ้าเกิดเราร่วมสามขาเนี่ยร่วมมือกันเนี่ยคลองมันก็จะกลับมาได้
ตลาดอยู่เหมือนเดิมแต่ว่ามัน
เดี๋ยวผมจะพาไปดูบรรยากาศของคลองสำโรงกันนะครับว่าในปัจจุบันนี้เนี่ยมันมีความเน่าเสียมากน้อยขนาดไหนครับ เป็นหน้าที่ของใครครับเนี่ยที่จะมาเก็บเนี่ย อ๋อ
นี่แหละ
คือเดิมทีนี่ปลูกเอาไว้ขาย
ใช่ ตรงนี้จะเป็นเหมือนสะพานข้ามไปบิ๊กซีห้างบิ๊กซี
อ๋อโหมีปลาด้วย
ปลาสวายเยอะ
อ๋อ
ตอนนี้จะมี
แสดงว่าตรงนี้เนี่ยน้ำเริ่มที่จะเป็นคุณภาพที่ดีขึ้น
ที่ตลาดแห่งนี้
ป้าแก้วครับเดี๋ยวตอนนี้เนี่ยเราก็อยู่ที่คลองสำโรงแล้วแต่พูดถึงดูจากสภาพนี่มันก็ไม่ค่อยสกปรกเท่าไหร่นะ
ดูโอเคไม่สกปรก ก็
แต่จริงๆแล้วคือมันสกปรกเหรอ
สกปรกตอนสักเอา30 ปี
ครับ
ให้หลังตรงนี้มาสีน้ำจะไม่เป็นสีนี้นะก่อนที่จะมีประตูระบายน้ำน้ำจะไม่เป็นสีอย่างนี้
อืม
แต่ไม่ใช่ว่าเราไปโทษประตูระบายน้ำนะแต่ประตูระบายน้ำเนี่ย คล้ายๆว่าน้ำนิ่งอ่ะ
อืม
น้ำจะไม่ ไปไหนได้นอกจากว่าถ้าน้ำมันสูงเกินก็ถึงจะเปิดกันครั้งหนึ่ง
ครับ
ก็เหมือนว่าลำคลองแห่งนี้เป็นที่เก็บน้ำเป็นที่ระบายน้ำเป็นที่เหมือนท่อระบายน้ำเส้นใหญ่อ่ะ
อืม
อ่ะ
เพราะฉะนั้นในการที่ว่าพอน้ำมันขังเนี่ยมันก็เลยอาจจะทำให้น้ำมันเน่าใช่ไหม
ใช่ มันจะกลายเป็นน้ำนิ่งและประชากรมันก็มากขึ้น
ครับ
การใช้สอยน้ำตามบ้านเรือนอาคารหรือว่าโรงงาน ก็คือปล่อยน้ำลงคลอง
ครับแล้วถ้าเกิดพูดถึงอย่างย้อนไป30ปีที่แล้วเนี่ยที่เมื่อกี้ป้าแก้วบอกผมว่าน้ำจะใสกว่านี้
อ่า ใช่
คือหมายความว่าตอนนั้นเนี่ย30ปีที่แล้วชาวบ้านใช้น้ำฮะ
ใช้น้ำในคลอง ตั้งแต่หุงข้าวซักผ้าอาบกินก็อยู่ในคลองนี้หมด
แล้วยัง ครับ กินได้ด้วยฮะ
กินได้ค่ะ
แล้วก็เหมือนกับว่าปลูกผักก็ได้ด้วยเหมือนกันใช้น้ำไปปลูกผัก
ได้ค่ะได้ค่ะ
แล้วเมื่อก่อนนี้มีปลาเยอะกว่านี้ไหมฮะ
เมื่อก่อนนี้ริมคลองนี้ก็จะมีบัวสายอะที่เขาเอามาแกงกินกันเนี่ยก็จะมีสองปากคลองนี้ก็จะมีบัวหลวงบัวสายมีปลา
อื ม ครับ
มีหลายชนิดมีทุกชนิด
ครับ
แต่ว่าตอนนี้โดยมากก็เป็นปลาเลี้ยง
ครับ
ปลาตามธรรมชาติจะเหลือน้อยมาก
อืม
100ก็เหลือสัก30% จะได้เปล่ายังไม่ทราบได้นะ
ครับ คุณภาพของน้ำเนี่ยมันมาเริ่มแย่ไปได้ยังไงทำไมอยู่ดีๆมันเคยสะอาดแล้วทำไมอยู่ดีมันถึงสกปรก
เมื่อก่อนนี้บ้านเรือนหลังคาเรือนนี่มันก็จะไม่มากมายนะ
ครับ
โรงงานก็ไม่มี
อืม
พื้นที่แห่งนี้คือที่ทำนามีทุกอย่างนะปลูกกล้วยปลูกมะพร้าวอะไรแล้วก็ปลูกกินกันเองโดยที่ไม่ต้องไปซื้อหาเข้ามาแต่ว่าพอ
ครับ ครับ อืม
เลิกทำนากันไป
ครับ
พอเจ้าของที่เขาขายกับตามโรงงานตามบ้านจัดสรรไปมันก็เริ่มหดน้อยถอยลง
อืม ครับ
กลายเป็นบ่อเลี้ยงปลาที่เหลือก็ปลูกข้าวไม่ได้แล้วหนูจะลงละ
ครับ
เพราะว่า พื้นที่นาเนี่ยถ้าเราไม่ทำเต็มพื้นที่เนี่ยทำเป็นกระหย่อมกระแหย่มสู้หนูไม่ได้
อืม
หนูจะลงมากัดกินหมด
แสดงว่ากำลังจะบอกว่าที่น้ำเนี่ยมันเริ่มเน่าเสียก็เพราะว่าจำนวนประชากรที่มีเพิ่มขึ้นร่วมไปถึงจำนวนโรงงานด้วย
ใช โรงงานด้วย
แล้วก็บ้านต่างๆที่มีเพิ่มขึ้นด้วยแล้วถ้าเกิดอย่างนี้เนี่ยในชุมชนเองเนี่ยมีวิธีการที่จะลงไปประสานงานกับโรงงานเหล่านี้ยังไง
ใช่ ก็ไปนะเคยไปเรียกร้องอะไรเขาเนี่ย
ครับ
เขาก็บอกว่า เขาบำบัดแล้วก่อนจะทิ้งลงมาในคลอง แต่ว่าน้ำเนี่ยจะผิดกันคนละสีเลย
อืม
ระหว่างปากท่อที่น้ำมันลงมากับน้ำในคลองเนี่ยมันจะผิดสีกันเลย
แล้วอย่างนี้คิดว่าทางภาครัฐเนี่ยอาจที่จะยื่นมือมาช่วยเหลือได้ไหม
ภาครัฐน่าจะช่วยได้เพราะรัฐมีอำนาจในการที่จะดูแลโรงงานคุณกำจัดสิ่งปฏิกูลที่คุณทิ้งได้ไหมดีไหม
ครับ อืม
คุณทำถูกต้องไหมมีหน่วยงานเข้ามาบางทีก็มีเข้ามาช่วยคุณเอาไปดูนะเนี่ยน้ำตรงไหนเป็นยังไงคุณเอาไปตรวจเขาก็ให้ที่ตรวจวัดน้ำมาวัดมาดู คุณฟื้นฟูกันยังไงเราก็บอกเราก็ทำเท่าที่เราทำได้เราพยายามจะทำให้ได้แหละบางทีเราทำไปเราอาจจะมีคนเห็นหน่วยงานเห็นจะเข้ามาช่วยยื่นมือมาช่วยเรา เราก็หวังตรงนี้
แล้วถ้าเกิดพูดถึงอย่างตอนนี้เนี่ยมันถือว่าเริ่มที่จะดีขึ้นหรือยังหรือว่าก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิม
ไม่ดีขึ้นนะ
ก็ยังแย่อยู่เหมือนเดิมก็แสดงว่าอันนี้คือเป็นเหตุผลที่ทำให้ชุมชนของทางป้าแก้วเองร่วมมือที่จะ
ค่ะ ใช่
ลุกขึ้นมาเพื่อ
เราจะพยายามเรียกร้องคืน
ครับ
เหมือนคืนของสวยให้น้ำใสเนี่ยแหละ
อืม
แต่ว่าเราก็พยายามทำกันมาก็ได้เท่าที่เห็นนี่แหละ
ครับอันนี้คือทำกันมานานหรือยัง
ก็ นายกคนนี้ก็8 ปีนะท่านเป็นรองอีก8 ปีก็เป็น10
อืม ครับ
ปีอะ
แสดงว่าเริ่มทำมา10 ปีแล้วเหรอ
เป็น 10 ปีแล้วไง
แล้วเริ่มลงมือให้มันเป็นรูปธรรมเนี่ยคือ
ลูกก็ทำเมื่อก่อนนี้ก็บนถนนหนทางเราก็จะป่าจะทำกันทุกวันแต่ว่าในคลองนี้อาจจะนานๆครั้ง
อืม
บางทีปีหนึ่งก็ 3-4 ครั้งอะไรเงี้ย
ครับแล้วอย่างตอนนี้นะฮะเพราะว่าอย่างเมื่อเช้าที่ผมได้ไปติดตามดู
ค่ะ
ทางชุมชนนี้ได้มีการลงมือไปเก็บขยะเก็บผักตบ
ค่ะ
แสดงว่าตอนนี้เนี่ยต้องการที่จะเก็บให้บ่อยขึ้นหรือเปล่า
ก็เดือนละครั้งเลยตอนนี้
อ๋อคือเก็บให้บ่อยขึ้นเลย
ชุมชนใครชุมชนมันก็ ดูแลกันไปในชุมชนนี้ก็จะมีกรรมการ15 คนที่ท่านนายกท่านว่าตั้งให้ดูช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลองถนนหนทางหรือมีอะไรขัดข้องก็เรียนท่านนายกไปท่านนายกก็จะบอกว่าต้องการอะไรขาดอะไรท่านจะลงไปช่วย
ครับ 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 อืม
แล้วท่านก็ทำสาร EM นะ
ครับ
ฉีดในลำคลองนี้ทุกเดือนแต่ว่าอย่างว่าคลองก็เหมือนคลองส่งน้ำมันนะ
ครับ
มันมาจากพระโขนงแล้วกระบังไหลคลองก็ไหลมารวมกันมันไหลที่ไหลทางอ่ะ
อืม
มันก็เลยกลายสภาพเป็นแบบนี้เราก็ไม่ไปโทษใครหรอกนะ
ครับ
ทุกคนก็ไม่มีที่ไปก็ลงคลอง เพราะว่าน้ำตรงนี้กับน้ำตรงเมื่อกี้ที่วัดเห็นไหมสีไม่เหมือนกันเลย
อย่างกิจกรรมที่เมื่อเช้าเนี่ยชุมชนทั้ง8ชุมชนเนี่ยได้มาร่วมมือกันทำเนี่ยมันจะแก้ไขปัญหาน้ำเน่าเสียได้มากน้อยขนาดไหน
ถ้าเราไม่ลุกขึ้นมาทำขืนปล่อย มันก็เหมือนขยะกองโต
ครับ
ที่เราไม่เคยกำจัด
อืม
ยิ่งกองมันก็ยิ่งท่วม
อืม
มันก็ยิ่งสกปรกยิ่งเลอะถ้าเรากำจัดไปมั่งถึงมันสกปรกมันก็น้อยลงเนี่ยเราคิดข้อนี้
อืม
ก็เลยว่าร่วมมือกัน อย่างเทศบาลเราเนี่ย ขยะเก็บทุกวันไม่มีวันหยุดแม้เสาร์อาทิตย์ เก็บทุกวัน ทั้งทางน้ำแล้วก็ทางบก
อ๋อ
หมายว่าเวลาปลามันขึ้นมาบน
หลังจากที่ชาวบ้านได้ลุกขึ้นมาจัดการดูแลลำคลองในชุมชนของตนเองโดยไม่นั่งรอนั้นแม้ผลที่เกิดขึ้นในวันนี้จะทำให้คลองสำโรงกลับมามีชีวิตได้อีกครั้งไม่ถึง 100% ก็ตาม
ได้ไปอ่ะ
แต่สิ่งที่ชาวบ้านทั้ง8ชุมชนร่วมกันทำนั้นก็ทำให้เห็นถึงการคืนวิถีชีวิตแบบเดิมๆมาได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ พอได้มานั่งล่องเรืออยู่เนี่ยมันก็กลับกลายเป็นว่าพอดูแล้วเนี่ยสภาพของน้ำมันก็ไม่ได้เน่าอย่างที่คิดนะ
ใช่
มันก็ยังดูสวยดีนี่มีบัวแล้วก็เมื่อกี้ผ่านมาจากทางตลาดเนี่ยก็เห็นเหมือนกับคนก็มาซื้อของมาอะไรเหมือนกัน
ค่ะ
ซึ่งอันนี้มันเป็นผลสืบเนื่องมาจากการที่ชาวบ้าน
ลุกขึ้นมาอนุรักษ์กันว่า ถ้าเรามีแม่น้ำลำคลองที่ดีคนก็จะกลับมาเที่ยวชมสายน้ำกันตอนนี้เรามี8ชุมชนการท่องเที่ยวที่นำท่านล่องชมวิถีชีวิตของชาวคลองว่าที่เมื่อก่อนนี้เขาล่องเรือกันเป็นยังไงคนที่ไม่เคยอยู่เรือเนี่ยเขาก็จะได้รู้จักสายน้ำของลำคลองสำโรงว่าตอนนี้ดีขึ้นแล้วนะอะไรเนี่ยหลังจากที่เราลุกขึ้นมาช่วยกัน
ครับ ครับ ครับ
คนละไม้คนละมือก็ดูดีขึ้นกว่าเดิม
เท่าที่เห็นอย่างตอนเมื่อเช้าเนี่ยคนที่มาร่วมโครงการเนี่ยก็มักจะเป็นผู้ใหญ่
จ้ะ
อย่างบางท่านก็จะอายุเหมือนกับคุณป้าแล้ว
ค่ะจ้ะ
ทีนี้แล้วกับเด็กๆนะฮะเรามีวิธีการปลูกฝังเขายังไง
ก็นำลูกหลานเราก่อน
ครับ
ทุกๆบ้านที่มีลูกหลานน่ะ
ครับ
และให้ลูกหลานของเราไปชวนเพื่อนฝูงสมมติว่าลูกเราคนหนึ่งไปชวนเพื่อนมาคนลูกเรามี8คนละไปชวนเพื่อนมาทีละคนมันก็เป็น16
ครับ
จาก16เราก็จะเริ่มไปเรื่อยๆมันก็อาจจะ20-30คนมันก็อาจจะเริ่มไปตรงนั้น
บวกไปเรื่อยๆครับ
เพื่อให้เขามารักสายน้ำว่า เนี่ยถ้าเขามีสายน้ำนะมีความอุดมสมบูรณ์มีความสวยงามของลำน้ำอ่ะเขาอาจจะ พาเพื่อนมาเที่ยวไปเที่ยวบ้านเราสิเรามีคลองเรามีน้ำสวยนะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ผลลัพธ์ที่เห็นในวันนี้เนี่ยเมื่อกี้เห็นเป็ดเป็นฝูงเนี่ย
อ่า
ซึ่งมันก็ดูน่ารักดี
อ่า
ถือว่าสำเร็จหรือยัง
เอาสมมติว่าเป็นครึ่งหนึ่งแล้วกันอย่างนี้ก็ได้สัก60%ละ
60%
60%ละ เราก็จะต้องพยายามได้สัก80ก็ยังดีไม่เต็มร้อยกันนะเอาอีกสักหน่อยให้มันสวยกว่านี้
ครับ แล้ว คิดว่าอีกสักกี่ปีกว่าจะได้ถึง 80%
80% เรากล่าวไว้ภายใน2 ปีเนี้ย
2 ปี แสดงว่าในอีก2
เรา
ปีเนี่ยจะต้องเห็น
ใช่
คลองสำโรงแห่งนี้กลับมาสวยใหม่
อ่า ใช่
และก็อาจจะได้เห็นวิถีชีวิตที่เหมือนกับคลาสสิกมากๆเลยเห็นยุคก่อนๆครับ
มันคงจะไม่เหมือนเดิมทีเดียวเลยแต่มันก็คงจะได้ขึ้นมาอีกหน่อยนึง ค่ะทิ้งคลอง ก็ยังมีใช้อยู่บ้างแต่ที่เขามาออกมากันไม่ได้
จากการที่ได้มานั่งเรือสำรวจบริเวณคลองสำโรงครับผมสามารถได้อย่างหนึ่งว่า
โรงเรียนของเด็กเล็ก มีหมออนามัย
หลังจากที่ชาวบ้านลงมืออนุรักษ์คลองแห่งนี้กันอย่างจริงจังนะครับ คุณภาพของน้ำดูดีขึ้น พร้อมๆ กับวิถีชีวิตดั้งเดิมที่มีเสน่ห์ของชาวบ้านที่นี่นะครับ ก็ดูเหมือนกับว่ากำลังจะหวนกลับมาใหม่นะครับ
เรียกเรา เรียกตั้งไว้
อย่างอาชีพดั้งเดิมของที่นี่นี่คือทำอะไรครับ
ทำนาค่ะ
ทำนา
จ้ะ
แล้วอย่างปัจจุบันนี้อะไรอะฮะที่มันอยู่ในตะข่ายนั่นนี่คืออะไร
อ๋อ ตอนนี้เราไม่มีนาทำแล้ว
ครับ
เลี้ยงปลาก็ฟักปลาไม่ออกก็เปลี่ยนอาชีพเป็นปลูกผักบุ้งผักกระเฉด
อืม
ขาย เป็นอาชีพของคนชายน้ำ
ครับ แต่สมัยก่อนนี่เป็นนามาก่อน
จ้ะ
แล้วก็เป็นปลา
ค่ะเป็นบ่อปลา
พอปลาเสร็จตอนนี้ก็กลายเป็นปลูกผักละ
เป็นปลูกผักแล้ว
เฮ้ยอย่างสมัยก่อนนี่เดินทางไปมาหาสู่กันก็น่าจะใช้
ใช้เรือค่ะ
เรืออย่างเดียวเลย
ใช้เรือค่ะทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นก็พูดได้เหมือนกันไหมว่าชาวบ้านที่นี่เนี่ยเหมือนกับว่าใช้แม่น้ำนี่เป็นทุกอย่างเลย
ใช่สายหลักเลยเป็นสายชีวิตเลยแหละเพราะว่าเมื่อก่อนนี้ไม่ว่าจะกินจะอาบจะล้างชามหุงข้าวทุกอย่างก็คือลำน้ำนี่แหละ
อันนี้ยายเขาทำอะไรครับเนี่ยอันนี้
แต่จะสว่างออกจากสะพานไง
อ๋อแล้วทำคนเดียวเนี่ยนะ
มันขวางน้ำเอาแค่
เนี่ยยายคนเมื่อกี้เขาต้องการที่จะฟันเอาสวะออก
ใช่
ทำคนเดียว
ก็ ใครมีแรงอะไรเล็กน้อยอะไรก็ช่วยกันแม้แต่คนแก่คนเฒ่าก็มาช่วยกันในลำคลองนี้ใครมีเวลาว่างก็มาช่วยกัน
อืม ครับ
ทุกคนที่อยู่ริมน้ำรักลำคลองกันทั้งนั้น
อืม
เหมือนสายน้ำคือชีวิตของเราอ่ะถ้าเราจะทิ้งให้เขา
ครับ
แบบว่าเน่าเสียหรืออะไรเราก็ต้องรับผลกระทบด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นทุกคนก็ต้องร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันทำ แต่น้อยจะมากก็ขอให้ทำมันก็ยังดีกว่าเราปล่อยไว้เฉยๆและเราก็หวังว่าเราจะปลูกฝังลูกหลานให้เรารักสายน้ำอันนี้ไว้ให้ได้เพื่อชีวิตของรุ่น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 ต่อรุ่นไปอย่างเงี้ย
แม้ความพยายามของพวกเขาในครั้งนี้จะประสบความสำเร็จหรือไม่ก็ยังไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าทุกคนในชุมชนแห่งนี้ก็ยังคงเดินหน้าก้าวต่อไปซึ่งพวกเราก็ได้แต่หวังนะครับว่าความพยายามและความตั้งใจของพวกเขานั้นจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับสังคมอื่นได้นะครับติดตามชมรายการมองมุมใหม่ได้สัปดาห์หน้าเวลาเดียวกันนี้วันนี้ผมและทีมงานสวัสดีครับ
ทุกคนต้องเป็นธุระของตัวเองหมดอย่ามาคิดว่าไม่ใช่ของฉันเอาคนในบ้านเราก่อนมาช่วยกันลูกหลานมีกี่คนมาช่วยกันก่อนเดี๋ยวข้างๆบ้านก็เห็นแล้วอ่ะอุ้ยเขาช่วยแล้วเขาก็จะลุกออกมาช่วยเราเองเอาถ้าเราจะรอคนอื่นเขามาช่วยเราถ้าเขาไม่มาคลองเราก็เป็นคลองขยะไปเพราะนั้นทุกคนต้องลุกขึ้นมาช่วยกัน เพื่อให้คนเขามาดูเนี่ยเขาจะได้เห็นว่า บ้านนี้เมืองนี้นะยังมีคนที่ดูแลตรงนี้อยู่ ยังไม่ทิ้งให้สายน้ำเราเนี่ยเน่าเฟะเน่าฟอนไปยิ่งกว่านี้ นี่คือประเด็นที่เราลุกขึ้นมาช่วยกันลุกขึ้นมายืนหยัดต่อสู้เพื่อให้น้ำสมัยที่เรา